นะครับ มา พาพี่น้องมารับชมเจ้าแคท 330F อันนี้เขากำลังโม่หินครับผม โม่บดหิน ครับ ก็จะตักก้อนหินขึ้นไปโม่ปากโม่นู่นครับ เครื่องร้อนครับผม มันก็ร้อนสิครับ <laughs> กรองอากาศไม่เป่าเนาะ กรองอากาศไม่เป่า ถังลมก็แค่ 60 ลิตร เป่ากอง ลูกพวกใหญ่มันก็ไม่ออกแล้วครับ ฝุ่นมันอยู่กับฝุ่น เราก็บอกว่าเอาถังลมน่ะสัก 300-400 ลิตรน่ะ มาตั้งไว้เลยหน้างาน จะได้เป่าลมเป่าอะไรหน้ารถ นี่ครับ พวกเขาขับรถก็ สกปรกครับผมหน้ารถสกปรก แอร์ก็ไม่เย็น หลายคนครับ หลายคนขับก็เลย มันก็ไม่ค่อยดูแลรักษา นี่ครับ กับเจ้าแคทครับผม ได้ถอดกรองอากาศออกแล้วครับคันนั้น นี่ครับ กำลังเอา หินเข้าปากโม่ครับ ฝั่งนู้นเครื่องโม่ก็ถอดกรองแล้วครับ ร้อนแสดงว่าร้อน ก็ไม่ให้มันร้อนได้ไงเนาะ หม้อนงหม้อน้ำมีแต่ฝุ่นเนาะมันก็ตันเลย เอ้ย เอา สู้ไปครับ